เบี้ย คนพิการบอกว่าตุลาคมนี้เนี่ยคุณจะเริ่มได้เบี้ยคนพิการ หนึ่งพัน บาท เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับคนพิการ แต่ว่าหากคุณมีทั้งเบี้ยคนพิการด้วย แล้วก็คนจนด้วยคุณจะได้ หนึ่งพัน โอเคนะครับ วันที่ เก้า ไปรอดูเช็คกันนะครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย
ก็ยืนยันจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับผม ก็เช้านี้นะครับ ผมก็ได้ไปหา ข่าวและข้อมูลรายละเอียดอะไรต่างๆมาเพื่อเพื่อเป็นการ confirm และยืนยันนะครับ ก็ เป็นที่จริงแท้แน่นอนนะครับผม ไฟเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามฟังจากคุณอนุวัฒน์จัดให้กันเลยครับผม
เอาหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับเบี้ย คนพิการบอกว่าตุลาคมนี้เนี่ยคุณจะเริ่มได้เบี้ยคนพิการ หนึ่งพัน บาท อธิบายแบบนี้นะครับว่าถ้าคุณรับเบี้ยคนพิการอยู่แล้ว แปดร้อย บาทต่อเดือนถูกไหมครับ แต่คุณไม่มีบัตรคนจนคุณจะได้แค่ แปดร้อย นะครับ แต่ถ้าคุณได้รับเบี้ยคนพิการด้วย แล้วก็คุณมีบัตรคนจนด้วย คุณจะได้ หนึ่งพัน บาท โดย สองร้อย บาทเนี่ยมาจากประชารัฐที่เขาเติมให้นะครับ ก็จะได้รับ หนึ่งพัน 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับคนพิการ นอกจากนี้เนี่ยคนพิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ก็ที่ไปขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็ได้รับเบี้ยเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าพอคุณอายุครบ สิบแปด ปีปุ๊บ จาก หนึ่งพัน จะเหลือ แปดร้อย นะครับ เพราะว่าจะเข้าไปกับไปอยู่หลักเกณฑ์แรก ซึ่งเป็นเบี้ยคนพิการ แต่ว่าหากคุณมีทั้งเบี้ยคนพิการด้วย แล้วก็คนจนด้วยคุณจะได้ หนึ่งพัน โอเคนะครับ วันที่ เก้า ไปรอดูเช็คกันนะครับ
ครับ ก็ได้ฟังเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผู้สูงอายุคนไหนยังไม่เข้าใจหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูตารางปฏิทินตรงนี้กันเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับผม แล้วจะเข้าใจแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นปฏิทินการจ่ายเงิน เอ่อ ปีงบประมาณ หกสิบสาม จนถึง หกสิบสี่ เลยนะครับผม สำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ ทั้งเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของ เงินเบี้ยเข้ามาด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็หากต้องการรับสิทธิ์นะครับ สอบถามกับเจ้าหน้าที่รัฐได้เลยนะครับผม ก็คือที่ พมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรไปได้เลยนะครับผม โอเคครับ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเด็กกันดีกว่าครับ กลุ่มเด็กกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มเด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปีนะครับ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ เด็กจะได้รับเงินอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับผม สำหรับเด็กกลุ่มเด็กนะครับตรงนี้ ต่อมาเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับ เบี้ยความพิการนะครับ จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ตามที่คุณอนุวัฒน์กล่าวเอาไว้เลยตามคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ หนึ่งพัน บาทนะครับมีพวกบัตรคนจนเข้ามาด้วยนะครับตามที่ผมบอกเลยเนาะ ผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ จะได้รับ หนึ่งพัน บาท นะครับผมต่อเดือนนะครับ ก็ตามที่คุณอนุวัฒน์พูดอีกเช่นเคยนะครับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับก็ตามนั้นเป๊ะๆเลยนะครับไฟเขียวแล้วนะครับผม ต่อมาเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหกสิบปีนะครับผมเป็นในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับจะจ่ายเงิน เป็นตามขั้นบันไดเนาะในส่วนนี้นะครับ หกร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่อายุหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีนะครับ เจ็ดร้อยบาทต่อเดือน จะ จ่ายอยู่ที่อายุ เจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ แปดร้อยบาทต่อเดือนจะจ่ายอยู่ที่อายุ แปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีนะครับ และอายุเก้าสิบปีเป็นต้นไปจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับผม ก็สามารถ จดรายละเอียดไปได้นะครับหรือกดบันทึกหน้าจอถ่ายรูปเข้าไปได้เลยนะครับเก็บปฏิทินตรงนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันที่เก้าตุลาคมนะครับ ก็เขาแจ้งแล้วครับมีเงินเข้านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็วันที่สิบนะครับพฤศจิกายนต่อด้วยธันวาเก้าธันวา แล้วก็เริ่มปีใหม่เนาะเป็นแปดมกราคมต่อด้วยสิบกุมภาสิบมีนาคมเก้าเมษายนสิบพฤษภาคมสิบมิถุนายน เก้ากรกฎาคมสิบสิงหาคมและสิบกันยายนนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยมันจะเริ่มปีใหม่เนาะเป็นปีงบหกสี่นะครับผมก็อย่าสับสนกันนะครับ หลักๆแล้วจะอยู่ที่เดือนตุลาคมวันที่เก้า พฤศจิกายนวันที่สิบ ธันวาคมวันที่เก้านะครับสามเดือนนี้นะครับผมก็ถ่ายรูปเอาไว้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเตือนภัยนะครับผมฝากหน่อยนะครับ มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับ รับเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ สามพัน บาทเริ่มเก้าตุลาคมนี้เป็นข่าวปลอมนะครับผมระวังนะครับ นี่นะครับตามที่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเรื่อง รับเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการนะครับคนละ สามพัน บาทเริ่มเก้าตุลาคมนี้นะครับทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับโดยสำนักงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยครับ ก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับผม กรณีข้อมูล ข่าวการกระจายเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดเนี่ยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการนะครับคนละ สามพัน บาทโดยเริ่มเก้าตุลาคมนี้นะครับทางสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยครับ ได้ชี้แจงว่าข้อมูลเรื่องจำนวนเงินตรงเนี้ยและระยะเวลาการจ่ายเงินนั้นไม่เป็นความจริงนะครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับเนื่องจากการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรจะมีจำนวนเงินหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูง <laughs> ขออภัยครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่หกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับจ่ายตามขั้นบันไดเห็นไหมครับตามที่ผมกล่าวเอาไว้เลยนะครับตามที่ บัตรทินบัตรทินตัวนี้เลยนะครับผม และเบี้ยความพิการจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ ดังนั้นมีการจ่ายเงินประจำอยู่แล้วทุกๆเดือนนะครับผม สำหรับรอบเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับจะจ่ายวันที่สิบตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ จริงๆตรงนี้ยังมีข้อสับสนอยู่นะผมเองก็ยังสับสนและงงนะ มันจะจ่ายวันที่เก้าหรือวันที่สิบกันแน่นะครับผมอ่านข่าวเองยังงงเองเลยนะครับตรงนี้ <laughs> ก็เราติดตามกันครับผม โดยจะเริ่มจ่ายเงินทั้งเงินอุดหนุนบุตรหกร้อยบาทต่อเดือนและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับจ่ายตามขั้นบันไดนะครับ แล้วก็เบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน นะครับนี่ก็เป็นหน้าตาข่าวปลอมนะครับก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็ เป็นข่าวปลอมข่าวบิดเบือนนะครับไม่เป็นความจริงก็อย่าหลงเชื่อนะครับผม ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับผม ดังนั้นขอให้ประชาชนนะครับอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือนะครับไม่ส่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยแชร์ต่อหรือส่งต่อๆบอกญาติพี่น้องเรานะครับเพราะว่ามันเป็นข่าวบิดเบือนข่าวปลอมนะครับผมหากมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถโทรไปสอบถามได้ที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเงินเด็กอุดหนุนเบี้ยผู้สูงอายุผู้สูงวัยพิการนะครับแล้วก็บำนาญอะไรอย่างนี้นะครับผม สรุปนะครับสำหรับเนื้อหาข่าวไอ้ข่าวบิดเบือนตรงเนี้ยก็คือการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับเบี้ยผู้สูงอายุจะจ่ายที่หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนเบี้ยความพิการจะจ่ายที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเริ่มสิบตุลาเป็นต้นไปนะครับผม ไม่ใช่วันที่เก้าตามอ้างอิง นะครับ <laughs> อันนี้ก็ยังเป็นที่สับสนอยู่นะครับ โอเคครับสุดท้ายก่อนจากกันเช้านี้ครับฝากคลิปวิดีโอเก่าๆของข่าว สามทีวี เอาไว้ด้วยเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับย้ำอีกทีกดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันตรงนี้ได้ครับทั้งใต้คลิปวิดีโอ Facebook และ YouTube นะครับพิมพ์กันมาครับว่าอยากได้เงินเยียวยาในรูปแบบไหนบ้างนะครับก็พิมพ์พิมพ์กันเข้ามานะครับผมก็อยากอ่านเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับข่าวโพลไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับก็ช่วยๆกันเนาะนะครับข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับเช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผมแล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยาหรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับจะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็กหรือเป็นเงินช่วยภัยแล้งเงินเด็กแรกเกิดเงินค่าเทอมลูกนะครับผมสุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผมได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับสาธุอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ